สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง เขา เผาศพกันนะครับที่วัดเจ็ดเสมียน ผมว่าในปัจจุบันนี้คงจะมีน้อยคนนักนะครับที่จะทราบเรื่องนี้ ดังนั้นผมจะเล่าให้ท่านทราบสักนิดหน่อย เกี่ยวกับเรื่องการเผาศพของวัดเจ็ดเสมียนนี้นะฮะ เอาเท่าที่ผมได้เห็นและจำมาได้แล้วกันนะครับ เมื่อมีคนตายภายในตำบลเจ็ดเสมียน เขาก็นิยมกันมาตั้งศพ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ตายที่ศาลาวัดเจ็ดเสมียนเนี่ยนะครับ พอถึงตอนกลางคืนก็จะมีการ สวดศพพระอภิธรรมให้ศพเหมือนปกติ จะมี3 คืนบ้าง7 คืนบ้าง แล้วก็จะมีญาติญาติคนที่รู้จักและ คนที่คุ้นเคย หรือว่าคนในตำบลนี้นะครับมานั่งฟังพระ สวดกันทุกคืน มีคนมากันมากหรือน้อย ก็แล้วแต่บารมีของ ท่านเจ้าภาพนะครับ การทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ตายนั้นจะสวดศพ ให้ผู้ตายกี่คืนก็ได้ตามแต่เจ้าภาพหรือญาติผู้ตายจะต้องการ มีเงินน้อยหน่อยก็จะสวดเพียง3 คืนเท่านั้นจะได้ไม่ต้องเปลืองค่าใช้จ่ายมาก เพราะว่าในแต่ละคืนจะต้องมีค่าใช้จ่ายพอสมควร จะหนักหน่อยก็ตรงที่ต้องประกอบอาหารเลี้ยงผู้ที่มาร่วมงานด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้ตามบ้านนอกผมก็ยังเห็นเขาทำอาหารเลี้ยงกันอยู่นะครับแต่สำหรับในกทมผมว่าไม่มีการเลี้ยงอาหารกันแล้วโดยเฉพาะที่วัดชลประทานที่ปากเกร็ดที่นนทบุรีนะครับซึ่งที่วัดเนี่ยผมก็ได้ไปงานศพที่วัดนี้หลายครั้งเขาจะไม่มีการเลี้ยงกันนะครับถึงเวลาสวดก็สวดเสร็จแล้วก็เลิกกันไปเลยนะครับ เมื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ผู้ตายครบ3 คืนแล้วเอาสมมติว่า3 คืนก็แล้วกันในตอนเช้าของวันที่4ซึ่งจะเป็นวันที่เผาศพก็จะมีการเลี้ยงพระเช้าเลี้ยงพระเพลเหมือนกัน กับ3 วันที่ผ่านมาแต่วันนี้พิเศษหน่อยก็ตรงตั้งแต่เที่ยงไปแล้วนะครับเจ้าภาพก็จะนิมนต์พระหลายหลายรูปแล้วแต่เจ้าภาพจะต้องการบางเจ้าก็นิมนต์พระมาทั้งวัดแต่แม้กระทั่งทั้งวัดก็ยังไม่พอเพราะว่าเจ้าภาพต้องการให้จำนวนพระเท่ากับอายุของผู้วายชนจึงต้องนิมนต์พระที่วัดอื่นๆมาเพิ่มให้พอหรือให้เท่ากับอายุของผู้วายชนนะครับ เมื่อเสร็จพิธีการต่างๆที่ศาลาแล้ว เขาก็จะแห่ศพไปยังที่เผาศพ โดยเฉพาะของวัดเจ็ดเสมียนเนี่ยที่เผาศพเขาไม่ได้เผาที่ตรงศาลาที่สวดศพเหมือนสมัยนี้นะครับ เขาจะมีที่เผาศพต่างหากอีก โดยเฉพาะของวัดเจ็ดเสมียนเนี่ย ที่เผาศพเขาจะเป็นที่ทุ่งโล่งๆใกล้ๆกับโรงสีไฟเจ็ดเสมียนนะครับ เมื่อสมัยก่อนจะมีโรงสี แล้วก็ถัดไปก็เป็นโรงเลื่อยนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว สถานที่ตรงนี้ก็คือหลังอาคารเรียนเรือนหุ่นราชบำรุงของโรงเรียนวัดเจ็ดเสมียน ตรงริมถนนดินเล็กๆที่จะไปยังวัดสนามชัยนะครับ ถ้าใครเกิดทันในสมัยนั้นก็คงจะนึกออกนะครับ ยังไม่มีทางลาดยางหรือทางใหญ่ๆอย่างทุกวันนี้นะครับ ดังนั้นในวันนี้จะมีการเผาศพที่เมรุชั่วคราวตรงนี้ ผู้ตายคนนี้ผมก็ลืมไปแล้วว่าท่านชื่ออะไร และเป็นญาติผู้ใหญ่ของใคร จำได้แต่ว่าเป็นคนมีอายุมากแล้ว และเป็นที่เคารพนับถือของคนในตำบลเจ็ดเสมียนเป็นอันมากนะครับ โดยจะเห็นได้จากมีคน แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าสีดำมาร่วมแห่ขบวนศพจากศาลามายังสถานที่เผาเป็นแถวยาวเหยียด แม้แต่เตี่ยกับแม่ของผมก็ยังมาร่วมขบวนด้วย ซึ่งตอนนั้นเตี่ยของผมเป็นครูใหญ่ที่โรงเรียนวัดเจ็ดเสมียนนี่แหละครับ ขบวนแห่ศพเคลื่อนตัวมาจากศาลาวัดได้ค่อนข้างช้าเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่ามีคนจำนวนมากร่วมขบวนแห่มาด้วย ข้างหน้าสุดมีแตรวงเป่า เพลงโศกโหยหวน แล้วนานๆก็จะมีกลองลูกใหญ่ จะลงจังหวะตุ้มตุ้มสักครั้งหนึ่ง พวกแตรวงเขาเดินกันข้างหน้า เพราะว่าต้องใช้พื้นที่จึงเดินนำมาข้างหน้า ถัดไปก็เป็น ลูกหลานที่ถือรูปถ่ายของผู้ตาย อีกคนหนึ่งอุ้มกระถางธูปซึ่งมีธูปดอกใหญ่ปักมาด้วย แล้วจึงเป็นรถที่บรรทุกหีบศพของผู้ตาย ใช้คนช่วยกันเข็นแบบ รถสาลี่ค่อยๆเคลื่อน ติดตามด้วยญาติสนิทมิตรสหายและชาวบ้านที่รู้จักมักคุ้นกับผู้ตาย หรือที่รู้จักกับลูกหลานของผู้ตายก็มาร่วมด้วยเป็นธรรมเนียม ผมกับน้องชายที่ยังเป็นเด็กอยู่ จึงไม่ได้เดินแห่ศพมากับเขา เพราะเตี่ยเขาไม่ให้พวกผมมายุ่ง ผมจึงชวนน้องชายวิ่งตื้อมาผ่านหน้าโรงเรียน ผ่านกองแกลบของโรงสีที่อยู่ใกล้ๆกับอาคารเรียนเรือนหุ่นราชบำรุง วิ่งมาประเดี๋ยวเดียวก็ทะลุถึงที่เขาจะเผาศพพอดีณที่ตรงนั้นมีคนมายืนออกันอยู่เยอะแล้ว เห็นสัปเหร่อกำลังเดินดูความสงบ เรียบร้อยของเมรุชั่วคราวอยู่ และกำลังมองดูรอบๆเมรุชั่วคราวนั้น ที่จริงสถานที่ เผาศพแห่งนี้มีมาช้านานแล้วนะครับ ตั้งแต่ก่อนผมเกิดก็ว่าได้ หรือว่านานกว่านั้นหลายสิบปี ที่ดินตรงนี้เป็นของทางวัด แต่ทางวัดก็ไม่ได้เทปูนให้เป็นเมรุถาวรเลยนะครับ ดังนั้นถ้ามีศพมาเผาที่วัดนี้ก็จะมาเผาที่ตรงนี้ เจ้าภาพก็ต้องจ้างคนตัดฟืนขนฟืน โดยส่วนใหญ่คนที่เป็นสัปเหร่อก็จะเหมาจัดการเรื่องนี้ให้ทั้งหมดเลยนะครับ สัปเหร่อเขาก็จะจัดการโดยการนำฟืนมาเรียงตั้งสูงเป็นกองฟอน เท่ากับว่าเป็นเมรุเผาศพชั่วคราวเท่านั้น สำหรับคนธรรมดาทั่วไปก็จะเผาตรงนี้เช่นเดียวกัน แต่การจัดการเรื่องเมรุก็จะแตกต่างกันไป แล้วแต่กำลังเงินของบ้านนั้นๆนะครับสำหรับศพที่จะเผาในวันนี้ไม่ใช่คนธรรมดานะครับ ที่เป็นชาวบ้านทั่วๆไป ตามที่ผมเห็น เขาจึงสร้างปราสาทจำลองขึ้นมาอย่างวิจิตรพิสดารครอบลงไป ที่เขาจะวางศพอีกทีหนึ่งแล้วแต่งให้อย่างดี มีหลังคาฉลุด้วยหยวกกล้วย ตัดหยวกกล้วย สลักสลาเป็นลายกนก ติดที่เสาทั้งสี่ด้าน พร้อมทั้งตัดกระดาษขาวดำเป็นรูปต่างๆปิดทับลงไป มีดอกไม้มาประดับทั้งสี่ทิศอย่างสวยงาม มองแต่ไกลสวยงามมากเลยนะครับ ส่วนสำคัญของที่เผาศพก็คือฐานที่รองรับศพ ซึ่งจะต้องมีที่วางฟืนอยู่ข้างล่าง เมรุชั่วคราวของท่านผู้นี้ ลูกหลานทำให้อย่างดี มีการก่ออิฐทั้งสี่ด้านเป็นฐานรองรับ เรียกว่ามองดูแล้วคิดว่าเป็นเมรุของแท้ถาวร แต่ที่จริงแล้วเขาทำเพื่อเผาศพในวันนี้เท่านั้นเองนะครับ นอกจากเจ้าของงานจะสร้างเมรุอย่างสวยงามแล้ว ยังปลูกเพิงชั่วคราวเป็นประรำพิธี เพราะว่าในสมัยก่อนนั้นยังไม่มีเต็นท์นะครับ เขาปลูกอยู่ห่างจากเมรุเผาศพไปทางรั้วโรงสีไฟ เอาไว้สำหรับให้พระมานั่งสวดทำพิธี มีเก้าอี้เรียงเป็นแถวๆสำหรับผู้ที่มาเป็นเกียรติในงานจะได้นั่งพักหรือนั่งฟังพระสวด ที่บริเวณรอบๆมีคนเดินกันขวักไขว่เพื่อมาดูการเผาศพในครั้งนี้ เจ้าภาพในงานนี้ผมว่าน่าจะเป็นลูกหลานของผู้ตาย และเป็นคนมีเงินจึงได้จัดเสียอย่างใหญ่โต ผมกับน้องชายก็อยากจะรู้อยากจะเห็นบ้างเหมือนเด็กทั่วๆไปนะครับ ทั้งที่เคยมาดูเขาเผาศพตรงนี้หลายครั้งแล้ว ผมกับน้องชายจึงมุดแทรกผู้ใหญ่ที่ยืนกันอย่างหนาแน่นเข้าไปจนถึงใกล้หน้าประรำพิธี เห็นมีเด็กๆตลาดเจ็ดเสมียนหลายคน ทั้งที่เป็นพวกรุ่นผมและรุ่นใหญ่กับผม มายืนอยู่ตรงนั้นอยู่ก่อนแล้ว ในมือของเด็กพวกนี้ถือข้าวหลามกระบอกใหญ่คนละกระบอก เพื่อนบางคนหันมาทางผมแล้วทำบุ้ยใบ้ทำสายตาไปทางสุภาพสตรีคนหนึ่ง ที่กำลังแจกจ่ายข้าวหลามกระบอกใหญ่ๆ ให้กับเด็กหรือผู้ใหญ่ที่ต้องการ ผมคิดว่าถ้าเราเข้าไปก็คงจะได้รับแจกเช่นเดียวคนอื่นๆ เพราะว่างานศพนั้นเจ้าภาพบางรายจะมีการนำขนมหรือของบางอย่างมาแจกเด็กๆด้วย ผมเดินเข้าไปใกล้ๆเด็กกลุ่มนั้นก็ได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่ง แต่งกายชุดดำเรียบร้อยร้องเรียกผมกับน้องชายของผม หนูหนูหนูเป็นลูกครูฮิรันใช่หรือเปล่า มาทางนี้เร็วนะให้ข้าวหลามมารับไปเร็วๆเข้า เจ้าภาพคนนี้รู้จักผมกับน้องผมเสียด้วยสิ แต่ในความเป็นจริงแล้วในชุมชนแคบๆอย่างนี้โดยส่วนใหญ่ก็จะรู้จักกันหมดแทบทุกบ้าน แล้วยิ่งเตี่ยผมเป็นครูใหญ่ที่นี่ด้วย ไม่มีใครที่จะไม่รู้จักครอบครัวผมหรอกครับ เชื่อผมสิ ผมได้ยินแล้วจึงดึงมือน้องของผมให้ตามผมมาเข้าไปตรงเสียงเรียก คุณน้าคนนั้นเอาข้าวหลามกระบอกใหญ่ยื่นให้ผมกับน้องชายผมคนละกระบอก ผมได้ข้าวหลามแล้วก็เดินเร่ออกมาบนถนนคิดในใจว่าวันนี้ได้ฟาดข้าวหลามแล้ววะ ของชอบของผมกับน้องเสียด้วยสิ เมื่อได้เวลาเผาศพคือพิธีต่างๆเสร็จแล้ว ประมาณบ่าย 4 โมงกว่าๆผู้คนที่มาร่วมงานนี้เข้าคิวกันนำดอกไม้จันทร์ที่ได้รับแจกล่วงหน้าไว้แล้ว ไปวางที่หน้าโลงศพที่ตั้งอยู่บนเชิงตะกอน แล้วพระสี่รูปก็เริ่มสวด เมื่อคนสุดท้ายวางดอกไม้จันทร์เรียบร้อยแล้ว สัปเหร่อจึงจัดแจงจุดไฟ แย่เข้าไปที่ใต้กองฟืน ที่ได้ราดน้ำมันก๊าซเอาไว้แล้วอย่างชุ่มโชก เผาร่างที่ไร้วิญญาณของผู้ที่มีบุญบารมีที่วายชนนั้น เปลวไฟเมื่อได้ถูกน้ำมันก็ลุกพลึบขึ้นโชติช่วง เปลวไฟได้แลบเลียขึ้นไปถึงยอดปราสาทที่ทำไว้อย่างสวยงาม หยวกกล้วยที่ได้ฉลุลวดลายไว้ก็ค่อยๆบิดเบี้ยว เพราะความร้อน แล้วไฟที่ร้อนแรงนั้นก็กลืนปราสาทไปทั้งหมด ในการนี้ก็เป็นหน้าที่ของสัปเหร่อที่จะควบคุมให้ไฟลุกไหม้ตลอดเวลาและให้ไหม้ศพทั้งหมด เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเจ้าภาพ ลูกหลานก็จะมาเก็บกระดูกไปบำเพ็ญกุศล ส่งไปให้ผู้เสียชีวิตต่อไป ในเรื่องนี้นะครับ มีผู้ที่รู้จักนับถือที่มีอายุมากแล้วกันหลายๆท่าน ได้เล่าให้ฟังว่า บางครั้ง ไฟอันร้อนแรงนั้นเผาไปที่ตัวศพ เมื่อศพได้รับความร้อนมากก็จะแตกปะทุ อวัยวะบางส่วนเช่นแขนขาหรือหัว ก็จะหลุดกระเด็นออกจากตัว กระเด้งลงไปข้างล่างก็มี สัปเหร่อก็ต้องรีบวิ่งไปเก็บแล้วจัดการโยนใส่เข้าไปในกองฟอนเหมือนเดิมเพื่อให้ไฟไหม้ให้หมด ผมกับน้องชายยืนดูเขาเผาศพกันที่บนถนน ผมก็สังเกตเห็นน้องชายของผมเหลือบมองมาที่กระบอกข้าวหลาม ที่ผมถืออยู่บ่อยๆ เขาคงจะทนฤทธิ์แห่งความโลภ ไม่ไหว น้องชายของผมเนี่ยนะเป็นคน ตะกละแบบเด็กๆ แล้วเขาก็จึงเอ่ยปากบอกผมว่า น้องขอถือข้าวหลามเองนะ พลางมองหน้าผม เห็นผมเฉยๆอยู่เขาจึงบอกอีกว่า ให้น้องถือข้าวหลามของพี่ก็แล้วกัน ถึงบ้านแล้วน้องจะคืนให้ <laughs> ผมพยักหน้า แล้วส่งกระบอกข้าวหลามให้และ ทำเป็นแกล้งบอกว่า เมื่อถึงบ้านแล้วคืนให้พี่ด้วยนะ เขาพยักหน้าแล้วทำตาประหลับประเหลือก พอดีเตี่ยและแม่ของผมวางดอกไม้จันทน์ที่ศพเสร็จแล้ว และจะกลับบ้าน เขาเดินผ่านมาเห็นผมสองคนพอดี แล้วจึงชวนผมกับน้องชายผมเดินกลับไปบ้านด้วยกัน เมื่อถึงบ้านแล้วน้องชายของผมจะคืนข้าวหลามให้ผมหรือเปล่า ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ